สวัสดีครับวันนี้มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันครับผมคันนี้เป็นรถไถ ISEKI ที แอล สองห้าศูนย์ศูนย์ ยี่สิบห้าแรงม้าเครื่องยนต์สามสูบนะครับคันนี้มาพร้อมหางตัดหญ้าครับ คันนี้เป็นพวงมาลัย power ด้วยนะครับคันนี้พวงมาลัย power ครับนี่ เบามากครับมาพร้อมหางตัดหญ้าหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็มีกระมีกระบอกปรับเอียงด้วยครับนี่เดี๋ยวจะบอกราคาไปก่อนเลยราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ นี่ครับพร้อมหางตัดหญ้า ใบใหญ่ๆครับ อ่า ตัวนี้ เป็นเพลาเดียวนะครับเพลาเดียว เพลาเดียวพวงมาลัย power พร้อมหางตัดหญ้าราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รถใช้งานได้ทุกระบบนะครับอ่าเดี๋ยวดูไฟหน้าไฟเลี้ยวแต่หน่อยดิ อ่าเปิดไฟหน้าเลยเปิดไฟหน้าเลยเปิดไฟหน้าขับเลย อ่าเปิดไฟหน้าไว้เปิดไว้ อ่าเปิดไฟหน้าไฟเลี้ยว ใช้งานได้ปกตินะครับรถสภาพอย่างกับรถเก่าญี่ปุ่นเลยนะครับแต่เป็นรถบ้านนะครับรถที่คนไทยใช้งานมาแล้ว สีเดิมครับ สีเดิมญี่ปุ่นเลยครับรถสวยๆอย่างนี้นะครับสภาพอย่างนี้เลยครับก็จะมียางนะครับยางที่ไม่ค่อยสวยนะครับ ก็คือรถใช้งานมาแล้วนะครับใช้งานในบ้านเราแล้วยางก็จะประมาณนี้นะครับแต่ยังใช้งานได้อยู่ครับ อ้าวเราลองตัดหญ้าเลยตัดหญ้าเลย เผื่อมีพี่ป้าน้าอาท่านใดกำลังหาอยู่นะครับรถไว้ตัดหญ้านะ นี่เลยครับ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับเพลาเดียวนะครับผมยี่สิบห้าแรงม้าเครื่องยนต์สามสูบนะครับ นี่ตัดหญ้ากันอย่างนี้เลยครับ กำลังเหลือๆเลยครับยันเย็ดคันใหญ่ๆ พร้อมหางตัดหญ้านะครับผมราคานี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทพร้อมหางตัดหญ้า มาชมรถได้ที่บ้านเขาสามยอดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะครับผม เบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สาม สาม หก เก้า ศูนย์ ครับ มาชมรถได้มาทดลองขับกันได้นะครับผม พร้อมหางตัดหญ้านะครับผมย้ำพร้อมหางตัดหญ้านะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับผมหางตัดหญ้าหนึ่งเมตรครับ สำหรับมดตัดหญ้าในสวนปาล์ม สวนยางพาราหรือว่าสวนผลไม้นะครับได้หมดเลยครับ รถตามสภาพนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ครับ ตอนนี้เรามาเทสระบบก่อนครับเดี๋ยวกลับไป เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกทีนึงครับเช็คอีกทีนึงครับ นี่มาตัดหญ้าให้ชมก่อนครับ เผื่อมีพี่ป้าน้าอาท่านใดสนใจกำลังหาไว้อยู่นะครับผมราคาถูกๆ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับผมพร้อมหางตัดหญ้าพวงมาลัย power ครับผม เบาๆครับใช้งานได้ทุกระบบ นะ นี่เลยครับ ตามนี้เลยครับผม เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ จะได้สภาพอย่างนี้เลยครับผม สีเดิมญี่ปุ่น ยางหน้าดีครับ ยางหน้าดี ยางหลังก็จะมีร้าวมีลายงาครับ อย่างนี้ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย ทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์ครับ ทุกระบบครับ รถไม่รั่วไม่ซึมเลยนะรถคันนี้ครับ สภาพเก่านอกเลยครับเนี่ย แต่ใช้งานในบ้านเรามาแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ ราคาเบาๆครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ก็สนใจก็ลองมาดูมาชมครับ มาทดลองขับได้ครับผม ที่บ้านเขาสามยอด อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรีครับ ฝากติดตามร้านเล็กๆด้วยครับผม โชติรถรถไถมือสองครับ สวัสดีครับ